สวัสดียามค่ำคืนค่ะ ไฟบนกำแพงกำแพงก็หลายวันแล้วไม่ติด เดี๋ยวจะเรียกช่างให้มาดู เหนื่อย พรุ่งนี้ก็จะได้ปลูกดอกกุหลาบ ปลูก เอ่อเห็ดโคน แล้วก็เห็ดเห็ดฟาง เห็ดเห็ดฟางนี่ ให้ปลูกใน ให้ปลูกในร่ม ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนฝน ก็ต้องอยู่กับเราที่นี่สิ <laughs> ทำไงได้ <laughs> ซื้อกุหลาบมาหก ห้าต้น ต้นละหกสิบ สามร้อย ดินอีกสองถุง เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น้องกรณ์ว่าจะมาช่วยนะ บอกว่ามานอนนี่กับน้องสักคืนก็ได้ ซื้อไก่ไว้ให้น้องกรณ์ก็เสร็จ แต่ก็ยังมีปีกมีขาอยู่ กลางตัวมันเสร็จน้องหมาไปละ อาหารหมด อาหารน้องหมาหมด พี่เขาก็ไม่ว่าง รถยนต์ก็ไม่อยู่ รถยนต์ไปเข้าอู่ โดนเฉี่ยวชนเป็นรอย <laughs> เห็ดโคนนี่ไม่ยาก ฝังลงรอบต้นไม้แค่นั้น เห็ดฟางนี่ก็ฟางเห็นใครรื้อแล้วน่ะ สร้อยทองหรือว่าทองขาวอะ เดี๋ยวหน้าหนาวจะซื้อให้เขา เล่นนอน <laughs> ตื่นเต้นจะได้ทำงาน <laughs> โอเคค่ะ